หอมไหมคะ
ไอ้ก็มีแยะ
อะไรเหรอลูก ใบมะกรูด
พ่อบีบบีบบีบ
ใบนี้มันแห้งค่ะลูก มันแห้งเกินไป พอบีบแล้วมันไม่หอมอะต้องเอาใบอ่อนๆ กินมะกรูดหอมไหมคะ
อืม
หอมเนาะ
ไม่มีเลย
โอ้จุบกล้องด้วยเนาะ หอมจังเลยลูก
หล่อนหล่อนดำ
อย่าให้โดนตานะลูก เดี๋ยวแสบ โอ้
ไม่เอา
ไปไหม
กินตรงนี้
กินตรงนี้
ดำดำ
เสียงอะไรเนาะ เขาร้องเพลงเนาะ
เพลงเลย
นั่นน่ะสิ งานอะไรกันไม่รู้